ของน้ำตาลหน่อยที่เป็นไงบ้าง
สำหรับชีวิตของน้ำตาลเองนะคะน้ำตาลก็ ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้มีโอกาสไปทำงาน ต่างประเทศได้เดินทางไม่ว่าจะเป็น fashion week หรือว่าไป fan meeting นะคะแล้วก็ทำงานในไทยด้วยก็เป็นอีกปีหนึ่งที่รู้สึกว่าใช้ร่างกายตัวเองหนักมากๆแล้วก็นอกจากความเครียดที่เกิดจากการทำงานน้ำตาลเชื่อว่าหลายๆคนก็แบบ ในการเสพข่าวต่างๆนะวันนี้มีแต่ข่าวเครียดๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะน้ำตาลก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ วางบางอย่างลงไว้รวมถึงน้ำตาลเองด้วยเลือกทำอะไรที่เราสบายใจเลือกที่ตัวเองมีความสุขแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะเพราะว่าถ้าเราสุขภาพดีเมื่อไหร่ยังไงเราก็มีแรงไปทำงานในวันต่อไป
รู้สึกว่ากราฟชีวิตตัวเองพุ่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 งตลอดเลยไหมน้ำตาล
ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในชีวิตขอบคุณทุกๆโอกาสเลยแล้วก็ขอบคุณความเอ็นดูจากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะถ้าไม่มีทุกคนน้ำตาลก็คิดว่าน้ำตาลคงไม่มีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
น้ำตาล balance ชีวิตยังไงกับระหว่างการทำงานกับชีวิตส่วนตัวในช่วงปีที่มันดูรู้สึกน้ำตาลทำงานหนักมาก
Balance ยังไงเหรอคะน้ำตาล ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นได้รู้ว่าเรา โอเคแล้วก็ไม่โอเคกับอะไรแล้วก็บางอย่างที่เราไม่สามารถ handle มันไว้ได้น้ำตาลคิดว่าวางมันลงไว้แล้วก็ คิดหาทางออกว่าแล้วปัญหาเนี่ยมันจะแก้ไขยังไงค่อยๆทำไปทีละ step อะค่ะถ้าเป็นสมัยก่อนน้ำตาลก็เลือกที่จะแบบร้องไห้กระวนกระวายฟูมฟายแล้วก็ ไม่เคยแก้ไขปัญหาอะไรเงี้ยค่ะพอมีสติอยู่กับตัวเองมากขึ้นน้ำตาลคิดว่าปัญหามันมีมาไว้ให้เราแก้ค่ะก็เราก็สามารถผ่านมันไปได้ไม่ว่าจะยากง่ายน้ำตาลเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะผ่านมันไปได้
อะไรมันมาปลดล็อกความคิดที่แบบเคยฟูมฟายร้องไห้อะไรเจอปัญหาแล้วกลายเป็นเอ้ยเราปล่อยวางได้อะไรอย่างเงี้ย
น้ำตาลเคยแบกมันไว้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเองหรือเรื่องของคนอื่นที่เราคิดว่าเราสามารถทำให้มันดีได้ด้วยตัวเราเองนั่นแหละแต่ว่าน้ำตาลเคยดูภาพยนตร์เรื่องนึงเขาบอกว่า เราไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่นะ บางทีเราก็แบบร้องไห้ได้เราก็เจ็บเป็นอะไรเงี้ยเราก็เป็นคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยน้ำตาลก็มองว่าบางอย่างอะเราไม่ต้องแบกมันไว้เราก็ลองปล่อยให้มันผ่านไปดูอย่างเช่นแบบวันนี้มันเป็นวันที่ดีมากเลยอะแต่ว่า แต่เรากำลังจะไปไม่ทันเวลาแล้วอะน้ำตาลคิดว่าแบบอยู่กับปัจจุบันก่อนมีสติก่อนเดี๋ยวจะต้องไปทำอะไรอะไรเงี้ยน้ำตาลคิดว่าอย่าเพิ่งกังวลอนาคตมากเกินไปอะไรเงี้ย
การตกตะกอนความคิดนี้มันนานไหมน้ำตาล
ก็ผ่านมาหลายน้ำตาเหมือนกันนะคะกว่าจะวางมันลงไว้ได้แล้วก็ ปัญหาบางอย่างถ้ามันแก้ไขวันนี้ไม่ได้ ก็นอนพักแล้วก็อีกวันหนึ่งค่อยแก้ไขก็ได้อะไรเงี้ย
ปีนี้มีเรื่องไหนที่แบบเราภูมิใจมากๆใครแบบ
อุ้ย
ใครดับไฟคะ
ใครแกกับ
มืดไหมคะมันมืดไหมคะได้อยู่ใช่ไหม
ก็นิดนึงแต่ว่าได้อยู่
มืดเลยแหละเหรอคะ
ไม่เลยเหรอเอาพอดีมีไฟนั้นอยู่ไง
ได้ไหมล่ะ
อ๋อเขาดับไฟ
อ่ะได้
อ๋อมาแล้วค่ะ
มาแล้วมาใหม่แล้ว
มาแล้วมาใหม่แล้ว
อ่ะปีนี้มีเรื่องอะไรที่เราภูมิใจมากๆที่เราสร้างขึ้นมาหรือว่าเป็นเรื่องที่เราน่าจดจำบ้าง
มีเรื่องอะไรที่ภูมิใจมากๆเหรอคะ อืม การได้ ก้าวข้ามผ่านความกลัวของตัวเองในหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะในการไป fashion week ก็เป็นความกลัวที่ น้ำตาลก็กังวลมาก ๆ เพราะว่ามันเหมือนเราไปในนามแบรนด์ แล้วเราก็ไปในนามประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ มันก็เป็นความกลัวที่น้ำตาลรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรเลย เพราะว่าเรามีคนรอบข้างที่พร้อมจะ support เราเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำตาลมองว่า ขอบคุณตัวเองแล้วกันที่ยอมวางบางอย่างลง แล้วก็กล้าที่จะทำอะไรใหม่ ๆ แล้วก็ ที่สำคัญน้ำตาลมองว่าคนรอบข้างที่ยังอยู่กับเรา ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เพื่อนสัตว์เลี้ยง หรือว่าแฟนคลับทุกๆคนที่ยังอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลากหลายแบบดราม่าที่มาถึงเราโดยที่แบบเราอาจจะไม่ได้ เจตนาหรือเราไม่ได้สร้างมันขึ้นมา แต่น้ำตาลมองว่า ถ้าสมมติว่าเรายิ่งไป suffer กับมัน เรายิ่งไปจมอยู่กับมัน มันจะทำให้ น้ำตาลไม่มีสมาธิแล้วก็ไม่มีสติที่จะทำงานต่อต่อไปให้มันดีขึ้นได้เลยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณตัวเองที่เลือกที่จะโตขึ้น
ที่ผ่านมามันมีวิธี heal ใจตัวเองไหมเวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บเราต้องแบบต้องเริ่มแล้วต้องเริ่ม heal ใจแล้ว
อย่างแรกนะคะเมื่อก่อนน้ำตาลจะแบบร้องไห้กับเรื่องง่าย ๆ เยอะมาก แต่มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ระบายเลยค่ะ แต่ว่าพอโตขึ้นปีนี้จะ 30 แล้วในปีหน้าใช่ไหมคะน้ำตาลมองว่าพอมองหลาย ๆ อย่างให้มันง่ายขึ้นในชีวิต วันนี้ได้กินของอร่อยๆแล้ว วันนี้ได้เจอเพื่อนแล้ว วันนี้ได้หัวเราะแล้วน้ำตาลมองว่าเราไปโฟกัสกับความสุขเล็ก ๆ น้อยๆก่อนนะมันทำให้เราขอโทษนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่า ผ่านวันแย่ๆไปได้อะไรเงี้ยค่ะ
ปีหน้าอะยังไง เราตั้งเป้าชีวิตไว้ยังไงสำหรับปีหน้าน้ำตาล
ปีหน้าปีที่เป็นปีที่น้ำตาลคิดว่า น่าจะเป็นอีกหนึ่งปีที่มันแน่นอน เพราะว่าเหมือนกับ มีโอกาสหลากหลายที่เข้ามาใช่ไหมคะ แล้วก็ มีหลาย ๆ อย่างให้ได้ต้องพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งน้ำตาลก็บอกกับตัวเองว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าน้ำตาลทำเต็มที่แล้ว น้ำตาลจะไม่มีวันกลับมาโทษตัวเอง แล้วก็เสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลย เพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือแล้วก็เตรียมตัวให้ดีสำหรับโอกาสที่กำลังจะเข้ามา
มันแอบเจ็บแอบท้อในการที่เราต้องพิสูจน์ตัวเองในทุกๆครั้งเลยอะ
แอบเจ็บแอบท้อไหมเหรอคะ ไม่ค่ะ เพราะน้ำตาลคิดว่าสิ่งที่น้ำตาลกำลังทำอยู่ จุดยืนที่น้ำตาลกำลังทำอยู่อะเป้าหมายของน้ำตาลชัดเจนมากๆแล้ว ถ้าสมมติว่ามีใครไม่เข้าใจหรือเกิดตั้งคำถาม หรือไม่ชอบเราอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติของโลกใบนี้น้ำตาลมองว่า ต่อให้น้ำตาลจะเดินไปที่ไหน มันก็มีคนเกลียดเราได้ ถ้าเขาจะเกลียดอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็น้ำตาลก็โฟกัสกับคนที่เขารักเราดีกว่า ถ้าสมมติเราไปให้ค่ากับคนที่เขาไม่เคยเห็นค่าเราด้วยซ้ำอ่ะคนที่เขารักเราอ่ะเขาก็คงจะเสียใจอะไรเงี้ย
แล้วก็เหมือนให้ผลงานเราเป็นคำตอบแล้วกัน
ใช่ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ ตื่นเต้นเหมือนกันก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยแบบว่าแบบน้ำตาลก็แล้วก็ทีมทุกๆคนก็ เตรียมตัว GMMTV ก็เตรียมตัวแล้วก็ เราก็บอกเลยว่าทุกอย่างจะออกมา perfect ที่สุดเท่าที่จะทำได้
ปีหน้านี้เราไปกี่เรื่องแล้วคะน้ำตาล
ปีหน้าสองเรื่องค่ะมีแบบ
ปีหน้าสองเรื่อง
รู้สึกว่าพอมีเรื่องเดียวแล้วแฟนๆเขาถามถึงว่าผลงานของเราเขาก็คิดถึง ในจอฉายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าโอเคงั้นเราจะรับอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับน้องเฟิร์สน้องข้าวตังก็เก่งทั้งคู่ แล้วก็ผู้จัดเป็นพี่จ๋ายศินีด้วยก
เออ็
เป็นอะไรที่เราอยากร่วมงานด้วยอยู่แล้ว
เอออาจจะได้เจอช่องใหม่
ใช่ค่ะ แล้วก็พล็อตเรื่องน่าสนใจมากๆเลย
ๆแต่ว่าเร็วๆนี้สตาร์ลิมปิกยังไงครับปีนี้
โอ้โห เตรียมพร้อมหรือยังคะทุกคน พี่ๆดีกว่า
เออ
หนูบอกเลยนะคะว่าเตรียมน้ำอาหาร ยาดม
เออ
ยาพาราต่างๆ เพราะว่าเราจะใช้เวลาอยู่นั้นนานมากๆ ก็นอกจากกีฬาที่ทุกคนจะเตรียมมาแข่งขันกันแล้ว ก็ยังมีโชว์สุดพิเศษจากทุกๆคนเลยวันนี้ปีนี้ GMMTV จัดเต็มแน่นอนค่ะ เพราะว่าดูจาก line up ที่ได้ยินมาแล้วก็สุดยอดค่ะ
น้ำตาลก็คือหนึ่งในนั้น
ก็คือหนึ่งในนั้นค่ะเดี๋ยวก็จะได้เห็นกัน
มันจะมีโชว์เซอร์ไพรส์อะไรพิเศษจากน้ำตาลไหมครับ
หนูคิดว่าในขบวนเดี๋ยวหนูจะทำให้ทุกคนไม่ผิดหวังแล้วกัน
อ่า
สุดท้ายอยากบอกอะไรกับทีมเองแล้วก็ทีมคู่แข่งเราบ้างอะ
ใช่เออ
หนูไม่ได้มาเอาตำแหน่งเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า จะเอาว่าตำนาน
ก็เอาตำนานดีกว่านึกออกไหมตำแหน่งก็แค่นั้นแต่ตำนานมันอยู่ตลอดไปอยู่แล้ว
ปีนี้น้ำตาลจะสร้างตำนานในสตาร์ลิมปิก
คือหนูบอกไว้ก่อนเลยว่าแบบแฟนคลับแบบทำไมไม่มีรายชื่อในการแข่งวิ่งผลัด
เออ
ปีที่แล้วอาจจะปีที่แล้วเท่าไหร่คะ28 ก็ยังมีความเป็นวัยรุ่น พอ 29 หัวเข่าเริ่มแล้ว คือก็เลยคิดว่า โอเคมันเป็นกีฬาสนุกสนุกเนาะเราให้ความบันเทิงในด้านอื่นได้ แล้วก็ส่งน้องๆรุ่นใหม่ที่ร่างกายยังพร้อมเขาเรียกอะไรเพียบพร้อมไปสู้กันนะคะ แล้วก็ตัวเองก็จะ entertain ในเรื่องอื่นเอา แล้วก็ฝากถึงทีมนะคะ Shadow Eagle นะคะ ก็จากชนะก็ชนะไปเลยรู้ว่าเก่งกีฬามาก แต่หนูมาเอามีมค่ะ ขอโทษจริงค่ะ ฝากด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะน้ำตาล
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ เพราะว่ายาว
นั่นแหละสิพี่กำลังเตรียมใจอยู่เหมือนกันว่า
พี่ยาวนานแน่นอน
อยู่ตรงไหนวะไปอยู่ยังไง
ยาวนานแน่นอน
เป็นพี่สัตว์เหรอ
เออ
ค่ะ
เป็นพี่สัตว์เหรอ
feel นั้นเชียร์เป็นกองเชียร์